สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องแป้งก็จะพาชมรีวิวรถเข้าใหม่นะคะ คันนี้นะคะเป็น isuzu FRR 210 แรงม้าค่ะ จดทะเบียนปี 2566 นะคะ เป็นรถสีแดงกากเพชรเลยนะคะ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันค่ะ สเปคกระบะนะคะ เป็นกระบะคอกแผงมีเนียมพื้นสแตนเลสกันมอเตอร์ไซค์สแตนเลสนะคะ ชุดแต่งทั้งคันนะคะ กระบะต่อจากอู่ช่างยุทธนะคะ สเปคกระบะนะคะ วัดด้านในยาว6เมตร52ค่ะ กว้าง2เมตร30นะคะ สูง2เมตร4เซนนะคะ นี่นะคะพื้นสวยมากเลยนะคะ พื้นสแตนเลสนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะใหม่กริบเลยนะคะ วิ่งน้อยด้วยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามเบื้องต้นก่อนได้นะคะ หรือว่าจะมาชมรถก่อนได้ค่ะ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์ไว้บริการถึงบ้านเลยนะคะ นี่นะคะ สีแดงกากเพชรนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ชุดแต่งรอบคันค่ะ คันนี้นะคะเราเปิดราคาไว้ที่ 1,390,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เดี๋ยวเราพาชมภายในรถกันต่อเลยนะคะ นี่นะคะ สภาพภายในรถนะคะก็ใหม่มากๆค่ะ อุปกรณ์ครบนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พวงมาลัยแอร์แบ็กนะคะ คันนี้นะคะวิ่งน้อยค่ะ วิ่งแค่ 19,321 กิโลเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราพาชมเครื่องยนต์กันต่อค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-7878907 ค่ะ